แล้วตอนนี้เองก็ นั่งรถบัสนะคะมา คาวากุจิโกะ ที่มา ดูภูเขาไฟฟูจิเห็นไหมนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่น เห็นของจริงแล้วแบบว่า โอ้ย หมอรอง <laughs> มันแบบยิ่งใหญ่จริงๆมันดูคักนะจักจีบอกยังไงแต่แบบว่าสุดยอดจริงๆเลยดีใจมากที่ได้มาที่นี่ วันนี้ก็อากาศดีๆเมื่อวานฝนตกหิมะตกวันนี้แดดออกโอ้ย อยากจีร้อง ดีใจหลาย แถวบ้านบอกว่าหมอร้องหมอร้องอันนี้ก็หมอจีร้องจริงๆ มุมดูบ้านเมืองเขาเถอะโอ้ยเป็นตาสะออนเนาะสะอาดสะอาด เขาปลูกผักเขาก็ปลูกข้างถนนนี่เด้ คนขับรถแถวนี้สงสัยเขาจึงไม่ได้ใช้แต่รถยนต์สักเท่าไหร่ดอกเพราะว่าไม่เห็น ไม่เห็นเห็นใครเขาบีบแตรจักที อันนี้ก็ได้ก๊อปได้ก๊อปได้ก๊อป ดูดีกว่าบ้านเองเนาะของบ้านเองนี่จะกะไอระยงระยางมากมาย บ้านเขาน่าอยู่กินเป็นตาสะออนเนาะโอ้ย จิมาอยู่ได้ไหมนี่ <laughs> ตังก็ไม่มีอีที่นี่ <laughs> กลับบ้านไปร้องเพลงก่อน ตอนน้ำมึงมานี่ก็กำลังจีเป็นหน้าหนาวแล้วใบไม้ส่วนใหญ่ก็จะต้องเหลือง เหลืองก่อนพอเหลืองเสร็จแล้วก็จีแดงแดงแล้วก็ร่วง แล้วทีนี้หิมะก็ตก แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่หนาวเท่าไหร่ขนาดไม่หนาวเท่าไหร่นะนี่สององศาปะทุ บ้านเองอะโมร้องอันเดะ จักก็จิหนาวไอ้นักหนาเนาะ อากาศวันนี้ดีดีเดี๋ยว แล้วมึงจะพาไปเที่ยวไกลๆกับฟูจิเนาะ คุณลุงฟูจิ อันนี้ก็ดูวิวไปก่อน หายไปไหนละลายอีทีนี่โอ้ย ฟูจิซังหายแล้วจักก็อยู่ไหนดูนี่ <laughs> เอ็งก็อยู่ในหลืบเนาะหลืบภูเขาอันนี้สนามอะไรเนาะนี่เนาะ สนาม ยังก็สนามไอ้ เบสบอลอะไรดู อันนี้น่าจะเป็นโรงปูนเขา โอ้ไม่ใช่ทำเสาทำไอจักอย่างนี่แหละ ตรงนี้งามตรงนี้งาม อันนี้ไอนี่ โอ้มีน้ำตกหน่อยด้า อันนี้เขาทำไอเนาะเผาถ่านนี่ฮึหรือยังไง โอ้ เผาขยะ ดูอะเขาทำไอเขาก็สะอาดสะอาดเป็นสัดเป็นส่วน ทำไมบ้านเองไม่เป็นอย่างงี้ดึงเนาะจักครึ่งหนึ่งก็ยังดีว่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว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  เห็นไหมนั่น เห็นไหมนั่น นั่นน่ะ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 อุ้ย อันแค่นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วใหญ่อยู่ ว้ายไอ้ยังสำคัญเลยอีที่นี่ เอ้า เอ้าหมาเป็นลูกเลย เอ้าทีนี้ เอ้า สุดยอด โอ้ย ไปแล้วเด้อ โอ้ยสะออนคนแถวนี้เนาะ อากาศดีดีซะ ไปแหละไปแหละเดี๋ยวจิไปถ่ายรูปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
あんなんじゃないもんね。もっとこういうあれだもんね。